สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี พี พี น้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกันอีก เช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ พุธที่หนึ่ง นะครับพฤษภาคมวันแรงงานนะครับ ก็ อยู่ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับจับคู่มาเล่นกับผู้เล่นทางบ้านครับ หมากสีขาวนะครับ ช่วงนี้ก็เปิดหมากขึ้นไปเป็นม้าซ้ายนะครับ ม้าเทียมมารับมือนะครับของสีขาวนะครับ เสริมโคนขึ้นมานะครับ จังหวะนี้นะครับก็ ปุ๊บเบี้ยเขี้ยวงูนะครับเบี้ยเขี้ยวงูขึ้นไปปูขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับ โคนขึ้นมาแล้วก็ปูสามไปเลยนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ทิ่มริมมานะครับริมยกริมขึ้นมาคู่ต่อสู้ก็ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับทิ่มริมครับ ริมขวามือใส่เข้าไปเลยนะครับจะกินตัดเข้าในนะครับจันขึ้นมากระแทงใส่โคนเลยครับสองหนึ่งเอาหรือเปล่านะครับ ในตำแหน่งนี้ครับสีขาวเลือกที่จะกินครับกินมากินกลับนะครับไม่ว่ากันนะครับ กินตัดออกมาทางนี้ก่อนก็กินขึ้นไปนะครับ เอามากิน จังหวะนี้เราเราก็ต้องยอมแบบเบี้ยไม่สวยนะครับ เราไม่ต้องการให้สีขาวปูสามเบี้ยขึ้นมานะครับ จังหวะนี้คงต้อง ทิมเบี้ยนะครับทิมเบี้ยไล่มาไปก่อนนะครับ เป็นบ่อนะครับเป็นบ่อเม็ดบ่อม้านะครับลงมาครับไม่ว่ากันนะครับ ก็ตามตามสภาพของหมากนะครับ ม้ามาก็ต้องเอาเม็ดทิ่มนะครับต่อยไปหนึ่งทีนะครับ กินม้านะครับกินม้าก็ เอาม้ากิน เอาม้ากินมาดีกว่านะครับ มาตั้งรับนะครับเพราะว่าเม็ดของสีขาวจะไหลลงมาครับลงโพรงนะครับ จังหวะนี้ก็เสริมโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัวทางด้านปีกขวานะครับ เสริมขึ้นไปครับ ทิมเบี้ยตำแหน่งนี้โอ้โหบุกดีจริงๆนะครับคู่ต่อสู้ท่านนี้นะครับ ไม่ให้ไก่ก้าวฟ้าได้ตั้งตัวนะครับเสริมขุน เอาขุนเข้าป้อมก่อนนะครับขึ้นขุนไป กินมาก็ต้องใช้เบี้ยกินครับฉีกออกไปนะครับ เอามามาจับกินเบี้ย เอาโคนครับ ไปผูกนะครับเฉียงไปทางด้านปีกขวานิดนึงนะครับ หน้าขุนเลยนะครับ ขึ้นไปตรงๆไม่ได้ครับโดนเม็ดแทงครับ จังหวะนี้คงต้องหลบนะครับหลบก่อนนะครับ หลบก่อนตำรวจมานะครับสีขาวขึ้นขุนในตำแหน่งนี้ก็เสริมโคนขึ้นไปฉีกออกไปทางด้านปีกขวานะครับ เราจะเอาโคนไปลงบ่อนะครับสีขาวทำท่าจะสอเรือเรายังไม่สนครับ ดันโคนขึ้นไปก่อนนะครับ ถ้าซ้อนเรือก็คงต้องเอาเรือนะครับหนึ่งลำนะครับมาผูกนะครับทางด้านปีกซ้ายมานะครับ มาช่วยพวกหน่อยนะครับ กลางกระดานครับเริ่มไม่ดีแล้วนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ดันโคนขึ้นมาก็ เรือครับเรือทางด้านปีกขวามาใช้งานบ้างนะครับ จับกินเบี้ยนะครับ จังหวะนี้ก็สีขาวเอาเรือไปผูกก็ หมุนม้านะครับหมุนม้าขึ้นไปโยกไปทาง โยกไปทางด้านปีกขวา นะครับ ได้ดีกันคนละแบบนะครับอ่าสีขาวก็ได้แท่นเราก็ได้บ่อนะครับอ่ะ เม็ดโยนมาก็ต้องกินกันนะครับ จังหวะนี้ก็เอาเรือออกนะครับออกไปออกคลองนะครับ ดันโคนขึ้นมา อืม เอาเรือไปจับกินโคนก็ได้นะครับ จับกินโคนไปเลยโอ้ยโดนจังหวะนี้นะครับรอยเบี้ยนะครับถ้าเรากินเบี้ยโคนเราจะหายนะครับดังนั้นนะครับเราก็ต้อง ขึ้นขุนนะครับขึ้นขุนไปตรงๆนะครับ เราโดนกินเบี้ยสองหนึ่งนะครับในตำแหน่งนี้นะครับก็คงต้องยอมยอมกันนะครับ เอาโคนกินนะครับเอาโคนกินก็เอาโคนกินขึ้นไปนะครับ สีขาวจะใช้ม้ากินหรือเปล่าใช้ ใช้เบี้ยหงายกินนะครับเบี้ยหงายกินก็จะเอาเรือมารุกนะครับกินเม็ดเราอีกทีหนึ่ง นะครับ จังหวะนี้ก็ ขึ้นไปเลยไหมครับ วันนี้เราก็ใช้แม่ทัพเรานะครับบุกนะครับ บุกเลยนะครับเป็นขุนหาญนะครับ ขุนหาญชาญสมรนะครับในตำแหน่งนี้ ถ้าลงมันก็ไม่ดีอยู่ดีนะครับลงก็โดน ทั้งม้าขึ้นเลยครับนะครับบุกไปเลยนะครับ ประชิดตัวนะครับประชิดตัวม้านะครับ แม่ทัพต้องไปเองนะครับลูกน้องอยู่ทางขวาหมดนะครับส่งไปชายแดนนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ตาสีขาวเดินครับสีขาวจะเอาเรือมากดเราหรือเปล่า เอาขุนขึ้นมานะครับ เรากินเบี้ยได้นะแต่ว่าเราจะไม่ดีนะครับตอนนี้นะครับเราจะโดน เบี้ยลุกลุกลุก เอาเรือนะครับมาลุกดีกว่าครับ <coughs> ไก่เก้าฟ้าคิดว่าไม่ดีนะครับอ่ามาเอาเบี้ยหงายโยนมาก็กินนะ กินเข้าไปเลยนะครับ เอาม้ากินนะครับ เอาม้ากินในตำแหน่งนี้ม้าจะกินเม็ดเราไม่ได้นะครับ แต่ม้าเข้ารุกเราเนี่ยเราจะไปตาไหนขยับเข้าหาเลยดีกว่าผมว่า เพราะวันนี้นะครับเราเป็นขุนหาญนะครับ ขุนหาญขยับ อืม หรือว่าจะขยับไปอยู่หลังเรือ ก็ขึ้นชื่อนะครับว่าตอนนี้เป็นขุนหาญนะครับขยับเข้ามาเลยนะครับขยับติดม้ามาเลยครับ ถ้าจะเดินม้าได้นะครับต้องดึงขุนออกไปก่อนนะครับ เอากินเม็ดลูกคาดกินเรือด้วยนะครับ ระวังให้ดีนะครับไก่เก้าฟ้านะครับ <laughs> ถอยขุนแล้วครับจะเอาม้ามากินเม็ดแล้วก็ดึงเรือขึ้นไปครับ ขึ้นไปผูกเม็ดจุดอ่อนครับนิดนึงครับ นิดนึงนิดนึงนะครับอ่ะผูกไว้ก่อนนะครับพ่อสอนไว้นะครับ หมากจะได้ไม่ขาดนะครับ จังหวะต่อไปครับก็คู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้าครับโยกเรือมานะครับ โอ้โหมาคลองชอช้างนะครับจะเอามารุกเรานะครับ เอาเรือรุก แล้วเราจะไปไหนได้นะครับ ขึ้นอย่างเดียวนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับจังหวะนี้ออกไม่ได้นะครับก็ เราต้องบุกอย่างเดียวนะครับขุนเราเนะ่ะก็เอาม้าขึ้นไปก่อนครับเสริมแนวรบขึ้นไปอีก นะครับ เสริมแนวรบโยกม้าเข้าไป ครับ คุมแท่นไว้ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้นะครับมีเบี้ยมากกว่าเพียบเลยนะครับ เบี้ยห้าใบนะครับไก่เก้าฟ้ามี เบี้ยหนึ่งใบกับเม็ดหนึ่งตัวนะครับ แต่อาศัยว่ามีโคนนะครับ เอาเรือมารุกนะครับลุกขยับขึ้นไปเลยครับ ขุนหารครับชั่วโมงนี้เป็นขุนหารนะครับบุกอย่างเดียวนะครับ จะตายอยู่ตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ก็รอรุ้นกันนะครับว่าเหตุการณ์มันจะเป็นเช่นไรต่อนะครับในตำแหน่งในจังหวะแบบนี้นะครับ รูปหมากแบบนี้นะครับอ่าตอนนี้ขุนขึ้นไปก็จับเบี้ยนะครับจับเบี้ยคู่ต่อสู้หลุดนะครับอ่าเข้ามาทันพอดีนะครับ ก็เราก็มาลุยกันต่อนะครับ จากตำแหน่งนี้นะครับสีขาวจะทำเยี่ยงไรนะครับ เอาเรือมาลุกนะครับอ้าวอย่างนี้เสียสองครับเอาเรือกินเข้าไปเลยนะครับ แล้วแล้วม้าอยู่กับใครครับม้าครับนะครับ จังหวะนี้เราก็เอาม้ากินควบเข้าไปนะครับ เอาเรือกินนะครับไม่ใช่เอาม้ากินนะครับขอประทานอภัยครับเรือกินเข้าไปครับนะครับต่อเรือนะครับ เรามีโคนกับม้านะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงครับในตำแหน่งแบบนี้นะครับ คู่ต่อสู้นะครับก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับทาง YouTube และทาง TikTok นะครับ ก็ขอให้มีแต่ความสุขนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ